ใครที่กำลังหาสถานที่สุดโรแมนติกพาคุณแฟนไปเดท วันนี้มิวหนิงจะพาไปแนะนำสถานที่สุดโรแมนติกมาก แบบกอไก่ล้านตัวกันเลยทีเดียว ในกรุงเทพของเรานี่เองค่ะกับการนั่งเรือหรู SaffronCruise by Banyan Tree Bangkok พร้อมทานดินเนอร์ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา จะน่าประทับใจแค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ
เรากำลังจะลอดใต้สะพานกันแล้วนะคะทุกคน น่าทานมากๆเลย เห็นวิวจากห้องอาหารเลย อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าเรากำลังจะไปลงเรือเพื่อไปดินเนอร์ที่ SaffronCruise by Banyan Tree นะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้นำรถยนต์มา ก็สามารถเดินทางได้ด้วย บี ที เอส นะคะ มาที่สายสีทองและลงสถานีเจริญนครนั่นเองค่ะ เราก็จะมาโผล่อยู่ที่ไอคอนสยามเพื่อเตรียมตัวไปลงเรือกันแล้วค่ะถ้างั้นไปกันเลยค่ะ
พอลงรถไฟฟ้าปุ๊บก็เดินตรงมายังท่าเรือเลยค่ะ จะมีจุดให้เราเช็คอิน
พอเรามาถึงที่เคาน์เตอร์ของ SaffronCruise นะคะ เขาก็จะให้บัตรนี้มากับเราค่ะ เป็นบัตรในการขึ้นเรือ แล้วใครที่นำรถมานะคะ สามารถนำบัตรนี้นะคะ ไปสแตมป์คู่กับบัตรจอดรถได้ค่ะ
พอหนึ่งทุ่มเรือก็มารับเราแล้วค่ะ บอกเลยว่าเรือสวยและหรูหรามากๆ
นี่ค่ะ SaffronCruise by Banyan Tree นะคะ ไปดินเนอร์กันค่ะ
สวัสดีค่ะ Ticket number เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ พอขึ้นมาถึงนะคะ เขาก็จะให้ welcome drink กับเราก่อนเลยค่ะ ซึ่งนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เด็กทานได้ค่ะ
ซึ่งเรือ SaffronCruise เป็นหนึ่งในห้องอาหารสุดหรูของโรงแรมบันยันทรีแบงคอกค่ะ มีทั้งหมด สอง ชั้น ชั้นบนจะเป็นโซนบาร์ที่เรียกได้ว่าเหมือนยกมูนบาร์ของโรงแรมมาไว้บน SaffronCruise แห่งนี้กันเลย ส่วนชั้นที่ หนึ่ง จะเป็นส่วนห้องอาหารที่โดดเด่นไปด้วยกระจกทรงโค้ง ซึ่งเราสามารถชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาจากด้านในเรือได้แบบพาโนรามา สวยงามมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเรือก็ล่องมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ ได้เวลาลงไปทานดินเนอร์กันแล้ว ไปกันค่ะ ล้างมือค่ะ พอเราลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ ก็จะมีพี่มาล้างมือให้เรานะคะ อันนี้ก็คือเป็นการล้างมือแบบไทยค่ะ เรียบร้อยค่ะ โดยปกตินะคะในการล่องเรือทานดินเนอร์เนี่ยเขาจะเสิร์ฟทีละจานนะคะ โดยจะเริ่มจาก appetizer ซุป แล้วก็ค่อยมาเป็น main course นะคะ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้เนี่ยเราสั่งมาเพื่อการถ่ายทำในภาพรวมนะคะ เราเลยได้มาทีเดียวหมดเลยค่ะ
ในส่วนของอาหารทางห้องอาหารจะเสิร์ฟเป็นอาหารไทยทั้งหมด สี่ คอร์ส เริ่มจากเมนูเรียกน้ำย่อยที่จะเสิร์ฟเป็นแครกเกอร์แบบไทยทานคู่กับมายองเนส น้ำพริกอ่องและน้ำพริกหนุ่ม
อืมตัวน้ำพริกหนุ่มนะคะ เผ็ดกำลังดี ไม่เผ็ดมากจนเกินไปอร่อยมากเลยค่ะ
จากนั้นก็เริ่มเสิร์ฟจานแรกซึ่งเป็นเมนู starter ที่ประกอบไปด้วยหนวดหมึกทอดกระเทียม ยำส้มโอแซลมอน และปอเปี๊ยะเป็ดย่างสมุนไพรค่ะ
อืมยำส้มโอนะคะ มีความแบบเปรี้ยวหวานกำลังดี ทานคู่กับแซลมอนเนื้อแน่น อร่อยมากๆเลยค่ะ
ต่อด้วยเมนูซุปต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อน
ชิมน้ำซุปกัน อืม มีความเผ็ดกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ ไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่เผ็ดจนเกินไปค่ะ
และ main course นั่นก็คือ แกงกะทิปลากระพงย่างใบชะพู เปรี้ยวหวานปูนิ่มทอดกับยำสับปะรดภูแล และข้าวหอม saffron
ไปที่ main course ของเรากันบ้างนะคะ อันนี้คือแกงกะทิปลากระพงย่างใบชะพลูค่ะ ใบชะพลูคือกรอบมาก แกงกะทิมีความหอมของตัวกะทินะคะ แล้วก็มีความเข้มข้นมาก อร่อยมากเลยค่ะ ส่วนเมนูตรงหน้าเรานะคะ คือเปรี้ยวหวานปูนิ่มทอดแล้วก็มาพร้อมกับยำสับปะรดภูแลค่ะ จะเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยแล้วก็ข้าว saffron ค่ะสำหรับข้าว saffron เนี่ยก็คือจะเป็นข้าวประจำห้องอาหารนั่นเองค่ะ ตัวปูนิ่มเนี่ยมีความเปรี้ยวอมหวานนะคะกำลังดีเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
ปิดท้ายด้วยขนมหวานที่เสิร์ฟมาเป็นเซตสุดน่ารัก ประกอบไปด้วยทับทิมกรอบไอศครีมมะพร้าวคั่ว ข้าวตังเสวย และมะม่วงสามรส
อืม มีความหอมของกะทิแล้วก็มะพร้าวนัวมากๆเลยค่ะ หวานมันกำลังดีไม่หวานจนเกินไปไม่เลี่ยนด้วยค่ะ
ระหว่างทานเราก็จะพบกับภาพความสวยงามของสถานที่สำคัญริมแม่น้ำเจ้าพระยา หลังทานอาหารแล้วสามารถขึ้นไปชมวิวบนบาร์พร้อมกับสั่งเครื่องดื่มกับบาร์เทนเดอร์ที่มีให้บริการทั้งค็อกเทลและม็อกเทล ให้ได้นั่งจิบเครื่องดื่มพร้อมชมความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ซึ่งเรือให้บริการทุกวันนะคะ โดยจะออกจากท่าเรือที่ไอคอนสยามเวลาหนึ่งทุ่มตรง ใช้เวลาล่องเรือทั้งหมด สาม ชั่วโมง และจะมาส่งที่ท่าไอคอนสยามเวลาสี่ทุ่มค่ะ ใครที่อยากมาสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ก็สามารถจองมากันได้เลยค่ะ ราคา สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อท่าน พร้อมดินเนอร์สุดหรู ทริปหน้ามิวนิกจะพาไปชิลที่ไหน รอติดตามชมกันได้เลยนะคะ